สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานะคะ หรืออีแต๋นพิจิตร2นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ การจัดส่งรถของทางร้านเรานะคะคลิปนี้ขอเป็นคลิปรีวิวนะคะ นะคะ เราจัดส่งนะคะฟรี100กิโลเมตรนะคะ นอกนั้นเราคิดตามระยะทางนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ใกล้บ้านเราเองนะคะ วัดคลองลานใต้นะคะ อยู่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานั่นเองนะคะ พระนะคะ ได้สั่ง มาดูที่ร้านนะคะ แล้วสั่งทำนะคะ สั่งทำตามชอบเลยนะคะ วันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้โทรนัดกับ ทางพระนะคะ เราก็จัดส่งถึงวัดเลยฟรีๆเลยนะคะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จัดส่งถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะสอนการขับนะคะ สอนการขับใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ เทสระบบกันไปเลยนะคะ จัดทำตามสั่งของลูกค้าเลยนะคะ เน้นๆเลยนะคะคันนี้คือ ลูกค้าสั่งแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะคันนี้จบนะคะ ราคา เครื่องนะคะ เครื่อง 11 แรงนะคะ รวมโครงนะคะ 49,000 นะคะ แต่ลดหย่อนให้ทางพระไปนะคะ เหมือนร่วมบุญกันเนาะลดหย่อนไป 2,000 นะคะ เหลือ 47,000 เท่านั้นนะคะคันนี้ พร้อมทำสีและ เทสระบบทุกอย่างนะคะ รวมส่งด้วยเลยนะคะ ราคานี้47,000 เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะอีแต๋นลักษณะประมาณนี้นะคะ รูปทรงประมาณนี้นะ ติดต่อทางเพจหรือช่อง YouTube ของเราหรือเบอร์โทรนะคะ ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ โทรติดต่อสอบถามเราก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ราคาก็มีเริ่มต้นโครงเปล่าอยู่ที่ 29,000 นะคะ เริ่มต้นนะ ถ้ารวมเครื่องเริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 เท่านั้นค่ะ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะคะ ในส่วนของตรงนี้ส่งถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยๆไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ